สำหรับข่าวนี้นะครับผมเชื่อว่าชีวิตวัยเด็กของทุกๆคนนะครับก็ต้องคอยผ่าน ชีวิตของวัยลูกเสือเนตรนารีกันมาทุกๆคนครับและในงานนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นงานสำคัญอีกวันหนึ่งที่ชาวลูกเสือและชาวเนตรนารีทุกคนนะครับก็ต้องมาให้ความเคารพกับข่าวในวันนี้ครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Angthong นะครับได้มีการจัดพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีพระบรมราชานุสรณ์เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 เวลา 9:30 น.นายปัญญางานเลิศรองผู้ว่าราชการจังหวัด Angthong ได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าณค่ายลูกเสือจังหวัด Angthong นายทองเพียรมนัสตรงรองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Angthong ได้กล่าวว่า วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าตรงกับวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติจึงได้กำหนดให้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ตามประเพณีนะครับ จะมีลูกเสือเนตรนารีร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมด้วยการประกอบพิธีถวายบังคมและถวายราชสดุดีรวมทั้งการบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือเนตรนารีตามท้องถิ่นที่อยู่อาศัยสถานศึกษา ศาสนสถานและสถานที่สาธารณะเพื่อถวายเป็นราชสักการะแด่พระองค์ท่าน สำหรับจังหวัด Angthong นะครับก็ประกอบด้วยกองลูกเสือเนตรนารีลูกเสือชาวบ้านทุกสังกัดในจังหวัด Angthong ร่วมกันประกอบพิธีถวายบังคมและถวายราชสดุดีในนามของคณะลูกเสือแห่งชาติโดยในครั้งนี้นะครับได้มีลูกเสือเนตรนารีผู้บังคับบัญชาและลูกเสือชาวบ้านร่วมประกอบพิธีจำนวนนี้มากกว่า 679 คนครับ ซึ่งในงานนี้นะครับก็มีน้องๆลูกเสือจากหลากหลายโรงเรียนทุกๆอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอำเภอป่าโมกอำเภอโพธิ์ทอง 7 อำเภอเลยครับที่ได้มาร่วมกันในครั้งนี้ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่ผมเชื่อว่าบรรดาทุกคนที่ผ่านชีวิตลูกเสือมาต้องมีวันนี้ครับและก็ต้องรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยในครั้งนี้เอาไว้ให้กับพวกเราครับ